สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานว่า ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมารวมทั้งในตอนเช้าของวันนี้ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ยังคงปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลอย่างต่อเนื่อง ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมามีรายงานว่า กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้ใช้อากาศยานไร้คนขับโจมตีเข้าไปในพื้นที่ เมืองคิเนเรต เมืองทางตอนเหนือของอิสราเอลหน่วยต่อต้านอากาศยานของอิสราเอลสามารถยิงสกัดกั้นไว้ได้ในพื้นที่คิเนเรต และในช่วงเช้าของวันนี้ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ เวลาประมาณ ศูนย์จุดยี่สิบเอ็ด นาฬิกา หลังเที่ยงคืนในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้รายงานว่า อากาศยานไร้คนขับที่ยิงออกจากพื้นที่เลบานอน พุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่ทางตอนเหนือของกาลิลีจำนวนสองลำถูกหน่วยต่อต้านอากาศยานของอิสราเอลทำการยิงสกัดกั้นเอาไว้ได้ชิ้นส่วนของโดรนร่วงหล่นใส่พื้นที่ที่ถูกสกัดกั้น ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว และในเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในเช้าวันนี้เกือบ แปดนาฬิกาครับ กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้รายงานว่าได้เข้าทำการโจมตีศูนย์ยุทธศาสตร์ทางด้านอาวุธของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ทางตอนใต้ของเมืองดาฮิเยกรุงเบรุตประเทศเลบานอน พื้นที่ดังกล่าวเป็นสถานที่เก็บอาวุธชนิดต่างๆของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์เป็นคลังอาวุธใต้ดินและเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในพื้นที่ดาฮิเยกรุงเบรุตประเทศเลบานอนการโจมตีด้วยความแม่นยำก็ทำให้พื้นที่เป้าหมายดังกล่าว ถูกโจมตีอย่างเฉพาะเจาะจงและแม่นยำ กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้รายงานว่าอิสราเอลดำเนินการโจมตีอย่างแม่นยำเพื่อลดความสูญเสีย ในด้านของพลเรือน และอิสราเอลได้มีการแจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวทราบแล้วก่อนที่จะดำเนินการเข้าโจมตี นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้ครับ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ฮารัญญานับทาลีนักข่าวทหารของอิสราเอลได้เปิดเผยว่ากลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้ทำการโจมตีเข้าไปยังพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลและโจมตีเข้าไปยังพื้นที่ตอนกลางของอิสราเอลในช่วงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้เปิดเผย มิสไซล์ที่มีชื่อว่าคาเดอร์ทู พุ่งเป้าโจมตีเข้าไปยังพื้นที่กรุงเทลอาวีฟเมืองหลวงของอิสราเอล นี่เป็นการรายงานตามคลิปภาพที่ กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนได้นำเสนอครับ ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานว่าเวลานี้กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ยังมีขีปนาวุธพิสัยใกล้พิสัยกลางและพิสัยไกลไว้ในครอบครองเพื่อที่จะใช้ในการปฏิบัติการโจมตีเข้าไปยังอิสราเอล นายกรัฐมนตรีเบนยามินเนทันยาฮูของอิสราเอลประกาศชัดเจนว่าจะดำเนินการโต้ตอบกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ โดยไม่ปราณี จะมีการโจมตีพื้นที่เป้าหมายของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในพื้นที่เลบานอน ทั่วเลบานอน สิ่งนี้ก็คงจะเป็นการดำเนินการโจมตีอย่างแม่นยำด้วยครับ เหมือนกับเหตุการณ์ที่เข้าทำการโจมตี ศูนย์ยุทธศาสตร์ทางด้านอาวุธของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในพื้นที่ดาฮิเยในเช้าวันนี้ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ สวัสดีครับ